สวัสดีค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่กำลังเรียนภาษาสวีเดนอยู่นะคะ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างประโยคภาษาสวีเดน เวลาที่เรามีการพูดภาษาสวีเดนออกไป เราก็จะสังเกตว่าเราใช้คำพูดหลายๆคำมาต่อกันเป็นประโยคหนึ่งประโยคที่คนฟังฟังแล้วเข้าใจ ในหนึ่งประโยคเนี่ยมันก็จะมีโครงสร้างของมันอยู่ ถ้าเราดูลึกๆเจาะลึกเข้าไป มันจะมีคำชนิดต่างๆอยู่ในประโยคนั้น วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโครงสร้างเหล่านี้และชนิดของคำต่างๆ และจบด้วยตัวอย่างประโยคของแต่ละโครงสร้างนะคะ เอาละค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เราจะมาดูชนิดของคำต่างๆในหนึ่งประโยคนะคะ คำแรกก็คือประธานค่ะ คำที่เป็นประธาน subject subject แปลว่าประธานนะคะ หน้าที่ของประธานก็คือเป็นผู้กระทำ คำที่สามารถนำมาใช้เป็นประธานในประโยคได้ก็อาจจะเช่นคำสรรพนามต่างๆนะคะ เช่น ฉัน เธอ เขา หล่อน มัน พวกเรา พวกเขา หรือคำนามก็สามารถเป็นประธานได้ค่ะ อย่างเช่น คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ เป็นต้นนะคะ ยังมีคำอีกมากมายที่สามารถเป็นประธานได้ที่เป็นคำนามนะคะ คำต่อมาก็คือคำกริยาค่ะ คำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการหรือการกระทำต่างๆในประโยคนั้นๆ คำกริยาภาษาสวีเดนเรียกว่า verb verb ในส่วนของคำกริยาก็จะมีหลายๆช่องด้วยกันนะคะ แบ่งตามกาลเวลาค่ะ อดีต ปัจจุบัน อนาคต ในส่วนนี้เพื่อนๆก็จะต้องมีการท่องจำกันนิดหน่อยนะคะว่าอดีตจะใช้คำไหน ปัจจุบันและอนาคตจะใช้คำไหน ถ้าคำกริยาในรูปปัจจุบันนะคะ เขาก็จะเรียกว่า presens อดีต preteritum infinitive ช่องนี้ก็มักจะใช้กับประโยคอนาคตนะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งชื่อว่า supinum supinum ช่องนี้ก็จะเป็นประโยคอดีตสมบูรณ์นะคะ ที่จะใช้คำกริยาในช่องนี้นะคะ ชนิดคำต่อมาก็คือกรรมค่ะ object object กรรม กรรมก็คือสิ่งหรือผู้ที่ถูกกระทำนะคะ กลุ่มคำที่จะเป็นกรรมทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคก็เหมือนประธานนะคะ อาจจะเป็นคำสรรพนามหรือคำนามก็ได้ค่ะ คำต่อมาก็คือคำคุณศัพท์นะคะ adjective adjective แปลว่าคำคุณศัพท์ หน้าที่ของคำคุณศัพท์ก็คืออธิบายคำนามหรือคำสรรพนาม และคำคุณศัพท์ผันได้นะคะ ส่วนมากจะผันได้ค่ะ คำต่อมาก็คือคำวิเศษณ์นะคะ adverb adverb คำวิเศษณ์ คำวิเศษหรือ adverb มีหน้าที่อธิบายคำกริยานะคะ และคำวิเศษผันไม่ได้ค่ะ คำวิเศษเนี่ยอยู่ตามคำกริยานะคะ อยู่หลังคำกริยา คำสุดท้ายที่จะนำมาแบ่งปัน ชนิดของคำคำนี้ก็คือคำกริยาช่วย กริยาช่วย hjälpverb hjälp แปลว่าช่วย verb กริยา hjälpverb กริยาช่วย มีหน้าที่นำหน้าคำกริยาหลักนั่นเองนะคะ สิ่งที่เราอธิบายไปเมื่อกี้ก็คือคำชนิดต่างๆ และประโยชน์การใช้งานของมันหน้าที่ของมันนะคะ ตอนนี้เรามาถึงโครงสร้างประโยคภาษาสวีเดน ภาษาสวีเดนมีโครงสร้างประโยค หน้าตาเป็นยังไงบ้าง ประกอบด้วยคำชนิดไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ โครงสร้างที่หนึ่งง่ายมากนะคะ ประกอบไปด้วยคำแค่สองคำค่ะ นั่นก็คือ ประธาน subject บวกกริยาปัจจุบัน presens ถ้าจะเขียนเป็นตัวย่อง่ายๆก็คือ s บวก presens โครงสร้างนี้ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ หรืออนาคต หรือเป็นข้อเท็จจริง หรือเป็นนิสัย เรามาดูตัวอย่างประโยคจากโครงสร้างนี้กันเลยค่ะ Jag äter. Jag äter. ฉันกิน Jag แปลว่าฉัน เป็นประธาน äter แปลว่ากิน เป็นคำกริยา presens Jag äter ฉันกิน เป็นประโยคปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวมีอีกหลายๆประโยคนะคะ ตัวอย่างประโยคปัจจุบันทั้งหมดนะคะ ประโยคต่อมา Jag fryser. Jag fryser. ฉันหนาว Fryser แปลว่าหนาว Jag sover. Jag sover. ฉันนอน Jag städar. ฉันทำความสะอาด Jag tvättar. ฉันซักผ้า Jag diskar. ฉันล้างจาน เวลาที่เราพูดจริง เวลาพูดเร็วๆ เราก็จะออกเสียงไม่เต็มคำเหมือนสะกดนะคะ อย่างเช่น Jag tänker. Jag tänker. ฉันคิด Jag vet ฉันรู้ Jag gissar. Jag gissar. ฉันเดา Jag duschar. ฉันอาบน้ำ ทั้งหมดนี้คือตัวอย่างประโยคของโครงสร้างที่หนึ่งนะคะ มีประธานบวกคำกริยาในช่อง presens ปัจจุบันทั้งหมดนะคะ ต่อมาโครงสร้างที่สองนะคะ สองคำแรกเหมือนกันนะคะ ก็คือประธานตามด้วยคำกริยา presens เราจะเพิ่มอีกคำหนึ่งเข้าไปนะคะ นั่นก็คือคำที่ทำหน้าที่เป็นกรรม object กรรมก็คือมีหน้าที่ถูกกระทำ เช่น Jag äter thaimat. Jag äter thaimat. ฉันกินอาหารไทย Thai mat อาหารไทยทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนี้นะคะ Jag älskar mat. Jag älskar mat. ฉันรักอาหาร มันก็คือฉันรักการกินนั่นเองนะคะ ถ้าพูดว่า jag älskar mat ก็คือฉันรักอาหารเนี่ย มันก็หมายความว่าฉันรักการกินนั่นเองค่ะ Jag tvättar kläder. Jag tvättar kläder. ฉันซักเสื้อผ้าหรือฉันซักผ้า Jag borstar tänderna. Jag borstar tänderna. ฉันแปรงฟัน Jag har pengar. Jag har pengar. ฉันมีตังค์หรือฉันมีเงิน Jag älskar dig. Jag älskar dig. ฉันรักเธอ Jag ser dig. Jag ser dig. ฉันเห็นเธอ Jag hör dig. Jag hör dig. ฉันได้ยินเธอ Jag dricker kaffe. Jag dricker kaffe. ฉันดื่มกาแฟ Jag gillar godis. Jag gillar godis. ฉันชอบขนม มาถึงโครงสร้างที่สามนะคะ คล้ายๆกันค่ะ มีสามคำเช่นกันนะคะ คำแรกก็คือประธาน subject คำที่สองคำกริยาปัจจุบัน presens แล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์ adjective หน้าที่ของคำคุณศัพท์ก็คืออธิบายประธานนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ Maten är god หรือ Maten är god อาหารอร่อย Det är gott. มันอร่อย Båda är goda. ทั้งคู่อร่อย Blomman är fin. ดอกไม้สวย Bordet är fint. โต๊ะสวย Stolarna är fina. เก้าอี้สวย เก้าอี้เป็นพหูพจน์นะคะ Du är snäll. Du är snäll. คุณใจดี Jag är glad. ฉันดีใจ Jag är tacksam. ฉันรู้สึกขอบคุณ Telefonen är ny. โทรศัพท์ใหม่ ต่อมาโครงสร้างที่สี่ คล้ายๆกันค่ะ มีประธาน subjekt ตามด้วยคำกริยาปัจจุบัน presens แล้วก็ตามด้วยคำวิเศษ adverb โครงสร้างหนึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังคงเป็นประโยคปัจจุบันอยู่นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคโครงสร้างที่สี่กันเลยค่ะ Jag kommer snart. Jag kommer snart. Jag kommer snart. เดี๋ยวฉันมา คำว่า snart แปลว่า อีกแป๊บหนึ่งหรือเร็วๆนี้ เป็นคำวิเศษนะคะ ก็คือมันมาอธิบายคำกริยาค่ะ Kommer แปลว่ามา มาตอนไหนล่ะ มาเร็วๆนี้ Jag kommer snart. ฉันมาเร็วๆนี้ ก็คือเดี๋ยวฉันมา Vi börjar nu. Vi börjar nu. เราเริ่มตอนนี้ ฟังไปดูตามไปนะคะ ให้สังเกตคำที่อยู่ขวามือสุดเป็นคำวิเศษนะคะ ทุกคำที่อยู่ขวามือสุดเป็นคำวิเศษนะคะ Jag jobbar hårt. Jag jobbar hårt. ฉันทำงานหนัก Jag glömmer ibland. Jag glömmer ibland. ฉันลืมเป็นบางครั้ง Du kämpar bra. Du kämpar bra. เธอพยายามได้ดี Vi pluggar intensivt. Vi pluggar intensivt. เราเรียนอย่างเข้มข้น Telefonen ligger där. Telefonen ligger där. โทรศัพท์วางอยู่ตรงนั้น Jag finns här. Jag finns här. ฉันอยู่ที่นี่ หรือฉันอยู่ตรงนี้ Jag sitter här. Jag sitter här. ฉันนั่งตรงนี้ Du står där. Du står där. เธอยืนตรงนั้น ขวามือสุดทุกคำเป็นคำวิเศษนะคะ คำวิเศษอย่างที่ว่านะคะ อธิบายคำกริยา คำกริยาก็คือคำที่อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ซ้ายมือสุดก็ทำหน้าที่เป็นประธานค่ะ โครงสร้างที่ ห้า โครงสร้างนี้ก็จะแตกต่างนิดนึงนะคะ ตรงที่ว่ามันจะมีคำกริยาหลักแล้วก็คำกริยาช่วยค่ะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยประธานนะคะ อยู่หน้าสุดของประโยคนะคะ ตามด้วยคำกริยาช่วย hjälpverb แล้วก็ตามด้วยคำกริยาหลัก นั่นก็คือคำกริยาในช่องที่ชื่อว่า infinitiv คำกริยาช่องนี้มักจะลงท้ายด้วย a นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ Du måste äta. Du måste äta. เธอต้องกิน Måste ทำหน้าที่เป็นกริยาช่วย äta เป็นกริยาหลักนะคะ และในช่อง infinitiv กริยาช่วยมาก่อนเสมอนะคะ และตามด้วยคำกริยาหลักในช่อง infinitiv เขาจะอยู่คู่กันเป็นแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ ตลอดค่ะ Jag ska äta. Jag ska äta. ฉันจะกิน Du får äta. เธอกินได้ Du får ta. เธอเอาได้ Du får sitta. เธอนั่งได้ Jag vill jobba. ฉันต้องการทำงาน Jag vill kunna. ฉันต้องการทำเป็น Vi behöver veta. เราจำเป็นต้องรู้ Ni behöver berätta. พวกคุณจำเป็นต้องเล่าให้ฟัง Alla får komma. ทุกคนมาได้ ต่อมาโครงสร้างที่ หก นะคะ โครงสร้างที่ หก อันนี้เป็นประโยคอดีตแล้วค่ะ ประธานตามด้วยคำกริยาอดีตในช่อง preteritum และมักจะตามด้วยคำที่บอกเวลาหรือสถานที่ เช่น Jag åt nyss. ฉันเพิ่งกินไป Nyss นี่ก็คือเพิ่งผ่านมาหมาดๆเลยนะคะ Jag åt nyss. ฉันเพิ่งกินไป Jag kom nyss. Jag kom nyss. ฉันเพิ่งมาถึง Jag fick den igår. ฉันได้มันเมื่อวาน Jag kunde inte förra veckan. อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ฉันไม่ได้ก็คือฉันมาไม่ได้ หรือฉันทำไม่ได้ ส่วนมากก็จะแปลว่าอาทิตย์ที่แล้วฉันมาไม่ได้ Jag kunde inte förra veckan. ประโยคนี้ใช้เวลาที่เราผิดนัดไม่สามารถมาตามนัดได้ Jag kunde inte förra veckan. อาทิตย์ที่แล้วฉันมาไม่ได้ Jag drack kaffe för en timme sen. Jag drack kaffe för en timme sen. ฉันดื่มกาแฟเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา Han kom hem sent i natt. Han kom hem sent i natt. เมื่อคืนเขากลับบ้านช้า ในการแปลภาษาสวีเดนบางทีก็จะแปลตรงๆก็คือจากหน้าไปหลังแต่หลายๆครั้งก็แปลหลังมาหน้านะคะ Jag försov mig i morse. Jag försov mig i morse. เมื่อเช้าฉันหลับลืมตื่น ก็คือหลับจนเพลินนะนะคะ ก็เลยทำให้ตื่นไม่ตรงตามเวลาเข้าชั้นเรียนสายเป็นต้น Jag tvättade igår. Jag tvättade igår. ฉันซักผ้าเมื่อวาน Jag träffade läkare igår. ฉันพบหมอหรือฉันพบแพทย์เมื่อวาน Jag hann inte duscha i morse. Jag hann inte duscha i morse. ฉันไม่ทันอาบน้ำเมื่อเช้า หรือเมื่อเช้าฉันอาบน้ำไม่ทัน โครงสร้างที่เจ็ด เป็นประโยคอดีตสมบูรณ์นะคะ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และเสร็จสมบูรณ์ไปแล้ว โครงสร้างนี้ประกอบไปด้วยประธาน ตามด้วยคำว่า har har แปลว่ามีหรือได้ ตามด้วยคำกริยาอดีตในช่อง supinum Jag har ätit ฉันได้กินไปแล้ว Jag har gjort ฉันได้ทำไปแล้ว Jag har sett ฉันได้เห็นไปแล้ว หรือฉันได้เห็นแล้ว Jag har hört. Jag har hört. ฉันได้ยิน Jag har bott där. Jag har bott där. ฉันเคยอยู่ที่นั่น Jag har varit där. ฉันเคยไปที่นั่น Jag har druckit. ฉันเคยดื่ม หรือฉันได้ดื่มไปแล้ว Jag har kört bil. ฉันเคยขับรถ Jag har tvättat. ฉันซักผ้าแล้ว Jag har städat. ฉันทำความสะอาดแล้ว หรือฉันได้ทำความสะอาดไปแล้ว มาถึงโครงสร้างสุดท้ายโครงสร้างที่แปดนะคะ เป็นประโยคอดีตซ้อนอดีตค่ะ โครงสร้างนี้ฝากไว้เฉยๆนะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องนำไปใช้นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเรียนภาษาสวีเดนเดี๋ยวจะงงเปล่าๆนะคะ โครงสร้างนี้ก็จะประกอบไปด้วยประธาน ตามด้วยคำว่า hade hade แปลว่ามีหรือได้ แต่อยู่ในช่องอดีตนะคะ ตามด้วยคำกริยาอดีตในช่อง supinum อีกนะคะ Jag hade redan ätit när de kom. Jag hade redan ätit när de kom. ฉันได้กินไปแล้ว ฉันได้กินไปเรียบร้อยแล้วตอนที่พวกเขามา หรือฉันได้กินไปเรียบร้อยแล้วตอนที่พวกเขามาถึง Jag hade gjort klart när han kom. Jag hade gjort klart när han kom. ฉันทำเสร็จแล้วตอนที่เขามาถึง Han hade redan åkt när vi kom. Han hade redan åkt när vi kom. เขาได้ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนที่พวกเรามาถึงก็คือมาถึงตรงนั้นน่ะ ตอนเรามาถึงตรงนั้นน่ะ เขาได้ออกจากตรงนั้นไปแล้วนั่นเองนะคะ Vi hade redan fikat när han kom med tårtan. Vi hade redan fikat när han kom med tårtan. เราได้ fika เรียบร้อยแล้วตอนที่เขาเอา tårta มาถึง tårta แปลว่าเค้กนะคะ Jag hade redan fått jobb när hon frågade. Jag hade redan fått jobb när hon frågade. ฉันได้งานเรียบร้อยแล้วตอนที่หล่อนถาม Polisen hade redan tagit honom när vi kom dit. Polisen hade redan tagit honom när vi kom dit. ตำรวจได้จับเขาไปแล้วตอนที่เรามาถึงที่นั่น หรือไปถึงที่นั่น Han hade redan stuckit när polisen kom. Han hade redan stuckit när polisen kom. เขาได้ไปจากตรงนั้นแล้วตอนที่ตำรวจมาถึง ก็คือตอนตำรวจมาถึงเนี่ยเขาอะได้ออกไปจากตรงนั้นแล้วนะคะ เขาในที่นี้ก็อาจจะเป็นคนร้ายนะคะ Gärningsmannen hade redan rymt när polisen kom. Gärningsmannen hade redan rymt när polisen kom. คนร้ายได้หลบหนีไปแล้วตอนตำรวจมาถึง Vi hade väntat i en timme innan maten var färdig. Vi hade väntat i en timme innan maten var färdig. เราได้รอเป็นชั่วโมงเลยก่อนที่อาหารจะเสร็จ ก็คือรอเป็นชั่วโมงนะคะ กว่าจะได้อาหารกิน ประโยคสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ Jag hade redan gått och lagt mig när tomten kom. Jag hade redan gått och lagt mig när tomten kom. ฉันได้เข้านอนเรียบร้อยแล้วตอนซานต้ามาถึง ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับโครงสร้างประโยคในภาษาสวีเดน สรุปก็คือ โครงสร้างประโยคภาษาสวีเดน ประกอบไปด้วยประธานนะคะ หลักๆก็จะมีประธาน มีคำกริยา แล้วก็มีคำที่มา ทำให้ประโยคนั้นๆสมบูรณ์ เป็นส่วนขยายก็อาจจะเป็นกรรม เป็นคำคุณศัพท์ หรืออาจจะมีแค่สองคำก็คือคำที่เป็นประธานกับคำกริยา ก็ฟังรู้เรื่องเข้าใจแล้วก็มีนะคะ ทุกอย่างนี้อยู่ใน แปด โครงสร้างที่พูดไปนะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆต้องการฝึกประโยคสั้นประโยคยาวนะคะ ก็ลองไปฝึกกันดูนะคะ จริงๆ โครงสร้างประโยคมันมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่สลับซับซ้อนกว่านี้เยอะนะคะ อันนี้เป็นโครงสร้างง่ายๆที่นำมาแบ่งปันในคลิปนี้ แปด โครงสร้างด้วยกัน ง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถนำไปฝึกในเบื้องต้นได้เลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับไลค์และคอมเมนต์ดีๆที่ส่งกันเข้ามานะคะ เป็นกำลังใจทุกคนเช่นเคยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ